ยังไม่หมดยังไม่หมด อืมโอ้อีกไกล โอ้ ยังยังยัง
อันเนี้ยเชื่อไหมคะดึงเสร็จอะย่าก็จะบอกว่าเอามาคืนเอามาคืน
อ่า ยังยัง ไม่หมด หนูหนูอย่าดึงเค้กเละเทะนะลูกพี่รอกินอยู่ ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับคุณน้องครับ นี่คือความรักที่ย่ามอบให้ นะครับผมเดี๋ยวคุณย่าก็ยืนอยู่นี้แหละเราไม่ต้องไปไหนนะครับต่อไปเป็นทีมงานหลังบ้าน นะครับผม
อ๋อทีมงานหลังบ้าน
safe zone ทีมงาน safe zone ฮะเรียนเชิญครับตามลำดับเลยเนาะ
อ่ะขอบคุณย่านีนะคะย่านีเข้าไปพักก่อนได้เลย
อ่า
บ้าน safe zone แจกแล้วบ้านอันนั้นเขาเรียกอะไรนะคะ
อ๋อนี่
อะไรอะคะ
นี่นี่นี่ทีมงาน safe zone อันนี้เนาะ
อันนี้อันนี้ของย่านี safe zone อะของย่านีไปแล้ว
อ่าครับไปแล้วต่อไปเป็นทีมงานของไลฟ์สดเฮียหมู
ครับ เฮียหมู
สตาร์วาไรตี้
เฮียหมูสวัสดีค่ะ
และทีมงานของกลุ่มน้องต้นข้าว นี่
เฮียหมูจัดอลังการมากอ่ะ หนูแบบชอบเลย
เบาๆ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 เดี๋ยวลง
หลบก่อนนะคะพี่ปิงเดี๋ยวเค้กหล่นทับเราสองคนทำไงคะ
โอ้โหตังลนทับช่างมันเถอะลูกเอ้ย โอเคไหมเอาแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะ เอาเอาเอาได้ไหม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 
โอ้โห อันเนี้ยของย่านีเมื่อกี้ค่ะเขาเรียกเค้กแต่อันเนี้ยเขาเรียกเค้ก
อ่า เออ สมควรโดนเอาคืนแล้วแหละ อ่าเดี๋ยวนี่ลงยืนตรงนี้ลูกเดี๋ยวถ่ายภาพ นิดหนึ่ง
ขยับไปอีกไหมคะ
ขยับอ่า
center อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเวที
อ่า
ข้างหน้าก็ได้ค่ะคุณพ่อ ข้างหน้า
อ่าเดี๋ยวเฮียหมูเดี๋ยวอวยพรให้กับน้องต้นข้าวด้วยฮะ
ค่ะ
โอ้สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี Star City นะครับที่ไลฟ์สดทุกวันนะครับ เปิดลิงก์ให้กับน้องนะครับ วันนี้มาลัยแสนสำเร็จยังลูกต้นข้าว
มาลัยแสนอยู่ข้างหน้าหนู
มาลัย
เสียงตบมือให้มาลัยแสนหน่อยจ้า
อ่า น้องต้นข้าวนะรู้เปล่าเดี๋ยวอวยพรก่อนนะขอให้น้องข้าวนะมีความสุขเยอะๆร่ำๆรวยๆเฮงดังไปนู่นเลยครับเพลงมหาชนนะครับ
ค่ะ ครับ
ไปคู่กับคุณย่าคุณนิวแล้วก็ทีมงานทุกคนนะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเพราะผมก็จะทำไปเรื่อยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกงานหน้าเนี่ยจัดเต็มเลยครับเพราะว่าพลังโซเชียลเราสูงมากอ่า
โอ้โห เฮียหมูมี ใช่เฮียหมูมีเซอร์ไพรส์ทุกงานเลยขอบคุณมากนะคะ
อ่านะครับพลังเซอร์ไพรส์สูงมากน้องต้นข้าวรู้ไหมว่านอกวันนี้จากมาลัยแสนของขวัญของหนูแล้วมีเซอร์ไพรส์อีก
อ่า เอ้า
เซอร์ไพรส์อีก
มีอะไรอีก
มีเซอร์ไพรส์เอาเซอร์ไพรส์มาหน่อยเรามาเซอร์ไพรส์
หนูขอตั้งตั้งสติก่อนนะหนูหัวใจวาย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งทุกคนนะครับว่าอันนี้นะครับส่วนหลักส่วนหนึ่งมาจากส่วนใหญ่เลยนะครับมาจากน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวครับส่วนใหญ่คือมาจากเขาเรียกว่าด้อมนะฮะน้องต้นข้าวแฟนคลับนะครับน้องต้นข้าวแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
ที่เฮียหมูสร้างมาสี่วันสี่วันนะ
จริงเหรอคะ
น้องต้นข้าวสี่สี่วันครับ
สี่วันแล้วก็ครบแสนเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็เฮียหมูไลฟ์สดเนี่ยสามวันแตกไปหนึ่งแสนนะครับแต่วันนี้อันนี้เปิดสี่สี่สี่วันสามสี่วันนะครับ เอาวางเลยจ้ะ อ่านะครับ อยากอยากให้น้องต้นข้าวไปเก็บภาพก่อนภาพนี้ก่อนทุกคนเตรียมถ่ายรูปนะอ่ะ
ค่ะ ได้เลย
ขอผมขอสักสักช็อตหนึ่งนะ
ขออนุญาตเอาปีกออกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันตีหน้า
อ่า
พี่ปีถ่ายรอบ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งให้ลงด้อมนะฮะส่งลงด้อมขอรูปเฮียหมูติดสักรูปหนึ่งนะ
นี่เลย เค้
เอ๊ะ
ก
อะไรกล้องเฮียหมูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เค้ก
กล้องนี่กล้องเฮียหมูอยู่นี่อ่ะนี่กล้องนี้อ่ะอ่ะเอ๊ะ
เค้ก
อ่ะโอเคขอบคุณทุกคน
ขอบคุณมากๆค่ะ
น้องน้องลองพูดถึงหน่อยว่าอันเนี้ยมีความภาคภูมิใจยังไงบ้างกับเค้กใหญ่ที่สุดในชีวิตชีวิตของเราครั้งแรกเลย
ก็จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าหนูภาคภูมิใจตั้งแต่เริ่มงานแล้วแหละค่ะ เพราะว่ามามาถึงเนี่ยนั่งรถตู้มาก็เห็นแม่ๆมารอกันเยอะมากๆ
อ่า
จริงๆก็ภาคภูมิใจตั้งแต่มาถึงงานแล้ว แล้วก็ สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดกับเค้กก้อนนี้คือเฮียหมูตั้งใจทำให้มาก แล้วก็ทำภายในระยะเวลาสี่วัน
ครับ
หมายถึงว่ารวบรวมเงินแสน
ใช่
ภายในระยะเวลาสี่วัน หนูรู้สึกว่ามันเกิดมาจากมันไม่มีคุณค่า มันอาจจะมีคุณค่าทางเงิน แต่ว่าสิ่งที่หนูภาคภูมิใจเนี่ยไม่ใช่เงินที่ได้ แต่ว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงจากแม่ๆที่รวมกันทั่วประเทศ เพื่อที่จะนำเป็นมาเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับหนูในวันเกิดเนี่ยค่ะ ซึ่งก็รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ จริงๆไม่ใช่เค้กก้อนนี้หนูก็จะดีใจมากๆอยู่ดี เพราะว่าเป็นความตั้งใจของเฮียหมู
อ่า
แล้วก็แม่ๆทั่วประเทศที่รวบรวมมา
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่าตบมือให้แฟนคลับทั่วประเทศด้วยที่ลิงก์รางวัลเข้ามานะครับ สำหรับ โอเคนะครับนอกจากเฮียหมูทำให้กับน้องต้นข้าวแล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำด้อมมาสามวันวันนี้เข้าวันที่สี่นะครับพลังพลังด้อมสูงมากครับชื่อว่าน้องต้นข้าวแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
เขาต้องการวัตถุประสงค์ในกล่องนี้นะครับเชิญน้องต้นข้าวหน่อยครับ
ค่ะ
เชิญน้องต้นข้าวหน่อย
เฮ้ย
วัตถุประสงค์นี้นะครับ ต้องการให้เป็นทุนการศึกษาไม่เกี่ยวกับเค้กนะอันนั้นเสร็จไปตั้งนานแล้วอาคุณย่าเชิญด้วยนะครับคุณย่าวัตถุประสงค์กล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่ทุนการศึกษานะครับและส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมทุกคนนะครับเอาไลฟ์สดที่หมูทุกคนนะครับ
ค่ะ
ในกล่องนี้จะเป็นทุนการศึกษาและนาฬิกาที่หนูชอบหนูอยากได้อะไรหนูไปซื้อ แล้วหนูก็เอามาโชว์พ่อแม่ เอฟ เอฟ ซี นะครับ
หมายถึงว่ามี
ในเงินที่อยู่เอ้ย เท่าไหร่เนี่ยเอามันมีเงินเราไม่รู้เท่าไหร่
มามีเงินมามีเงิน
หนูแกะเลยเอาหนูแกะเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเอาทุกคนถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะแกะนะครับ
ได้แกะเลยถ่ายรูปก่อน
เอากล้องเอากล้องกล้องที่หมูก่อนกล้องที่หมูก่อนครับเอามา
ไหนอะคะกล้องเฮียหมู
กล้องมีสีสีน้ำเงินครับ
อ๋อค่ะ
โอเค เอากล้องแม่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 กล้องแม่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมกันนะครับ โอเคขอไป
โอเค
ขออภัยทางไลฟ์สดทุกทุกทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้เป็นวันเกิดขอเวลาให้กับน้องต้นข้าวปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งขอเวลานิดนึงครับแล้วค่อยจบแล้วก็ดนตรีต่ออ่ะหนูเปิดเลยครับ
กรรไกร ตัดตรงไหน ตัดตรงไหนดีคะ ตัดตรงไหนอะ
ไม่รู้เนี่ยทีมงานเขาเป็นคนแพ็คแล้วก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะ ต้องขอบคุณบ้านพลังเงียบนะครับเป็นผู้ทำนะครับเพราะว่าเป็นคนแพ็คทั้งหมดนะบ้านพลังเงียบนะครับเอาแล้วเปิดลุ้นลุ้น เอาเอาแอดมินมาช่วยกันดีกว่าให้น้องตัดแค่เปิดเฉยๆนะให้ให้ทีมงานตัด อ่าช่วยช่วยช่วยให้แอดมินช่วยกันอ่า เอาเร็วเข้าเอาเร็วเร็วเร็วลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดตัดนี่มาเปิดมันอ่า เอาเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วโทษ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 เอามาลุ้นลุ้น อ่าแล้วก็เดินไลฟ์สดอยู่ฝั่งนู้นเลยนะไลฟ์สดฝั่งนู้น เอาขยับนิดนึงมันติดไลฟ์สดของเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ไลฟ์สดเยอะเลย อ่า เอาแล้ว เอาแล้วเอามา เอานะ เอาจับจับตรงของตรงนี้ของ ของอ่าใครเป็นคนของทีนี้ ใครเป็นคนของ ใครเป็นคนของ แป๊บนึงเก็บมาครับมันหลุดมันหลุดมันหลุดเก็บมาทั้งหมดเลยครับเอาของอันนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวของก่อนเอาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวขอขอกล้องที่หมูก่อน โอเคอ่าทางนี้อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคตังหลุดครับมันมีตังมัดอยู่ตรงนี้ครับมันหลุดเอาเก็บมา ต้นข้าวนับลูกมันกระจายแล้วต้นข้าวต้องนับแล้วนับเลยครับตอนนี้เท่าไหร่ <laughs> นับไหมไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวอ่ะ เอาคุณย่าช่วยหน่อย อานับโชว์ เอาแล้วก็มันกระจายไปหมดแล้วเออมันกระจายจริงนะ มันหลุดมันหลุด เอาแอดมินช่วยกันนะช่วยกันครับ เอาแล้วเอาแล้วเท่าไหร่เนาะเท่าไหร่เนาะ ขอขอ